สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนาย Chanayut Ketyoo นะครับนี่คือรายการ Coffee Daily ดำเนินรายการโดยผมเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านกาแฟสีสันสไตล์กาแฟ นะครับที่เป็นร้านที่อยู่แถวๆจังหวัดอุทัยธานี ที่เราเห็นนี่คือข้างหลัง นะครับ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับก็จะจัดเป็นคล้ายๆรีสอร์ทนะครับที่เราเห็นนี่ นะฮะจะเป็นออกแนวรีสอร์ท ครับ เดี๋ยวเราจะไป ข้างหน้ากันดีกว่า นะครับว่า เขามีการจัดร้านกาแฟยังไง นะครับที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือรถกอล์ฟนะครับ หรือเขาเรียกว่ารถที่ ไป ส่งนะครับตามรีสอร์ทต่างๆนะครับเขาเรียก Coffee Prince Coffee Prince นะครับนี่ข้างหน้านะครับเรามาดูกันดีกว่า นะครับสวยครับท่านผู้ชมฮะ นี่แค่เฉพาะข้างนอกนะครับ ด้านนี้เขาคงจะทำเป็น ห้องพักหรือว่าเป็น รีสอร์ทที่เราสามารถที่จะมาได้ นะครับเนี่ยดูสภาพการเห็นไหม ดูสวยไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะตามผมมานะครับฟีโน่นั่นไม่ใช่ของผมนะ เดี๋ยวผมเดินไปกัน นะครับเรามาดูด้านหน้า นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะเป็น windmill นะฮะ นี่เขาจะเขียนว่าสีสันสมายรีสอร์ท นะครับเนี่ยสีสันสมายรีสอร์ท เปิดบริการทั้งหมด24ชั่วโมงนะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นแหละครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ เนี่ยก็คือ ทางที่จะขึ้นไปทางรีสอร์ทผมให้ดูนิดนึง สวยไหม ด้านหน้าสงสัยว่าเป็นอะไร มันเป็น กังหันลมฮะหรือที่เรียกว่า windmill แล้วก็เขาจะมีตุงนะฮะอันนี้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าตุงนะ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าตุงเขาก็จะไว้สำหรับ ไหว้แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยครับให้เกิดความโชคดีอันนี้ก็คือลีลาวดีข้างหน้าจะเป็น welcome นะครับมีกระต่ายหนึ่งตัว นะครับ สำหรับข้างหน้า อันนี้ขอการันตีนิดนึงนะ นี่ฮะ มันเป็น แก้วกาแฟที่ใหญ่มาวากใหญ่มาก นะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยอุทัย เนี่ยอุทัยก็คือที่นี่อุทัย เนี่ย ผมก็จะเข้ามาดู นิดนึงนี่ครับเขาเรียกว่าเนี่ย อุทัยแล้วข้างบนก็เขียนเป็น coffee นะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เขาก็จะปลูกเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับเป็นพุ่มช่อๆนะฮะ ด้านโน้น ก็จะเป็น อะไรอ่ะเป็นกังหันลมอีกที่นึงแล้วก็มีเป็นคล้ายๆเหมือนจักรยานยุคเก่าๆนะครับที่ออกมานะครับเราก็จะเห็นเป็น ร้านเป็น slope เป็นกาแฟขึ้นไปนะครับแล้วก็ปลูกต้นปาล์มไว้ข้างหน้าแล้วก็เสาที่ใช้เนี่ยเขาจะเป็นเสาที่เขาใช้เป็น ลายของ วัวนม นะครับนั่นแสดงว่าที่นี่นะครับ เขาใช้ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆก็คือมีการเลี้ยงวัว นะครับ ส่วนถนน ทางที่ จะมาทางด้านนี้ก็จะเป็น จะเป็น ทางที่ไปทางวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนาะ เดี๋ยวเรื่องสายผมไม่ค่อยยังไม่ได้มาเนี่ยครับเขาก็จะเอาหินมาเรียงกันไว้ข้างล่างอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ไอ้ทางเนี้ยก็คือทางที่เราจะเข้าไปทางร้านกาแฟอันนี้สวยไหมครับมีแกะอยู่5ตัวทำไมต้องใช้แกะ เพราะว่าแกะหรือแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นต้นกำเนิดของกาแฟ บางคนจะสงสัยผมไม่เล่าในคลิปนี้เดี๋ยวไว้เล่าทริปหน้าข้างหน้า ก็จะเป็น อันนี้ต้นเป็นต้นคล้ายๆต้น ดอกกล้วยไม้นะครับสวย นี่ครับ ท่านผู้ชมนะ นี่คือพื้นนี่คือหญ้าปลอมนะ เป็นกระเบื้องนะครับให้ผมเหยียบเลยให้เป็นรองเท้ามา นี่ครับ นี่เขาใช้เลข8ฮะเลข8คือเลขมงคลเนาะ เลข8คือเลขมงคล นะครับให้เห็นหน้าผมหน่อยก็ได้ โอเค นะครับอันนี้ก็คือ เป็น fountain นะครับหรือเรียกว่าน้ำพุ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับทางด้านที่เราเห็นไปด้านนั้นก็คือห้องน้ำ นะครับ อันนี้เขาจะจัดทำเป็นแบบ เรือเนาะ แบบเรือเนาะ เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันดีกว่าผมจะเดินข้ามสะพานไปแล้ว ท่านผู้ชม นะ ผมเห็น ที่เป็นด้านในนี่ก็จะเป็นหิน เป็นหินขัดกระเบื้องอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไม้ ที่เขาปลูกว่าเปลือกปลวกกันไม่ขึ้นที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ อินเดียแดง หรือเขาเรียกว่าแจ็ค อันนี้ก็คือกระทิงนะครับหรือว่า เรียกว่าไบซันนะครับนี่กระทิง นะครับที่ขี่ นะครับส่วนข้างในก็จะเป็น วิว ในลักษณะที่ว่าเป็นต้นดอกซากุระนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เด็กๆ2คนเนาะ เขียนว่า welcome welcome หรือว่ายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ นะครับ อันนี้ก็คือ โต๊ะ ที่ชื่อว่าไม้แผ่นเดียวซึ่งผมเคยมีเพียงแต่ว่าอันนี้สวย สวยนะเดี๋ยวผมก็คงจะ ขอไปดูในห้องน้ำนิดนึง อันแรกนะครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง ผ่านไปไปเข้าผมเป็นผู้ชายในห้องน้ำชายครับ สวยไหม ในข้างหลังก็จะเป็นรีสอร์ทธรรมดาข้างหลังนี่เขาก็ทำสวยครับ นะครับเห็นรูปผมในห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่เห็นรูปผมในกระจกนิดนึง นะครับจะเข้าห้องน้ำ เดี๋ยว บรรยากาศข้างนอกอ่ะพอประร่ำประเหลือ <laughs> พอเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปข้างในกันครับ